สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้พา FC มาชม พลายคำหมื่นนะครับ ช้างอายุเยอะของเรานะครับผม อันนี้จะเป็น คุณยายสมนึกนะครับผมนี่สมนึกนี่เป็น ช้างที่มีฟันอยู่นะครับ กินหญ้าเส้นได้อยู่ครับ ก็เป็นหญ้าเส้นที่หนุ่มๆนะครับ ไม่แก่นะ อ่ะกมูว่าไงเพื่อน ว่าไงสบายดีเปล่า โอ้โหดูแลสองเชือกนะวันนี้ เอาคนหมื่นนี่กินหญ้าโม่เหรอเดี๋ยวนี้ โอ้คำหมื่นนะครับ นี่ช้างพลายที่อายุเยอะที่สุดที่ปางช้างแม่สาของเรานะครับ อายุเท่าไหร่ละ
85 86
85 86 ปีแล้วเนาะโอ้โหนะ ดูจากขมับดูจากร่องฟันนะครับ ดูงาเขาดิครับ ใหญ่มากนะครับ อายุเยอะนะครับ จริง ๆ นะครับ เชือกนี้ นี่ฮะ ดูครับ โอ้โห ยังกินได้สบายอยู่เนาะ โอ้โหอายุเยอะเลย
กินยาเส้นบ่ได้นะ
กินยา
บ่ออกได้
อ๋อ ถ้ากินหญ้าเส้นนี่ขี้บออก นี่นะครับ ควานก็บอกว่าถ้ากินหญ้าเป็นเส้นเนี่ยขี้ไม่ออกนะครับ แต่ถ้ากินหญ้าโม่นี่ขี้ออกสบาย อ๋อโอ้นะครับ นี่ข้อดีของการกินหญ้าเส้นนะครับ ผมอ๋อหญ้าโม่นะครับ ถ้ากินหญ้าเส้นแล้วช้างก็ไม่มีฟันคือเขาบดเคี้ยวไม่ได้นะครับ ผม เมื่อก่อนยังกินหญ้าเส้นอยู่เลยเนาะ อ่ะสังเกตถ้าใครจะดูชมคลิปผมย้อนหลังได้นะครับ คือผมมีคลิปพายคำหมื่นนะครับ ผม แล้วก็เขากินหญ้าเส้นนะครับปีแล้วนะครับ ปีนี้กินไม่ได้เลยเนาะ ปีแล้วนี่กินหญ้าเส้นได้เนาะ
กินได้แล้วมาตอนนั้น เดือนเจ็ดเดือนเจ็ดนะบ่ต้องซื้อละ
อ๋อเดือน7นี่ก็บ่ได้เลยคือกินหญ้าเส้นบ่ได้เลยเนาะ ขี้ไม่ออกเนาะโอ้นี่นะครับ คำหมื่นเรากินหญ้าเส้นแล้วขี้ไม่ออกนะครับแต่ ยายสมนึกนี่กินได้อยู่เนาะ
โอ้ได้ได้
นี่สมนึกกินได้นะครับ คือกินแล้ว รู้สึกว่าขี้เขาละเอียดอยู่เนาะ ขี้ละเอียดอยู่นะครับ นี่ เราต้องสังเกตดูที่ขี้เขาด้วยนะครับ ขี้เขาเป็นละเอียดก็ถือว่าฟันเขายังดีนะครับ ผม แต่ถ้าขี้ออกแล้วยังเป็นเส้น กล้วยยังเป็นกล้วยอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้แล้วนะครับ ผมต้องเปลี่ยนการอาหารการกินของเขาแล้วนะครับ ต้องโม่นะครับ นี่ พายกำหมื่นนะครับ อายุเยอะสุดนะครับ86 ปีนะครับ ผม ก็อายุเยอะนะครับ เยอะสุดที่ปางของเลยนะครับ ผมเป็นช้างพลายที่อายุเยอะสุดนะที่ปางนะครับ ผม การกินของเขาดีครับ ผมนี่ ปีนี้มาตกมันเนาะ มาตกแล้วกันเนาะ
แก่แล้ว
แก่แล้วอายุเยอะแล้วน่าจะหมดแล้วเนาะ มันหมดได้นะตกมันใช่ไหมอ๋อ
ติดการนี่ตัวอะไรนี่
86 ปีนะครับ ก็เคยตกมันนะครับ แต่ปีนี้รู้สึกไม่ตกแล้วเนาะ ปกตินี่ช้างพลายนะ หุ่นแค่นี้นะตกมันได้เลยนะครับ แต่ไม่ตกแล้วนะครับ ผมน่าจะหมดวัย ที่เขา จะตกมันแล้วนะครับ ผมเนื่องจากอายุเยอะมากแล้วนะครับ สุดแล้วนะครับผม นี่นะครับผม
ต้องมาทุกทีอ่ะ
ออดไม่ได้ตกมันละ
อ๋อไม่ต้อง
จะตกก็กากไว้เหีย
อ๋อ
ได้ตกมันนี่ก็เข้าหามาได้อ่ะ
อ๋อ
นี่ฮะคำหมื่นเรามาดูกันหน่อยนะคำหมื่นเรากินดู หญ้าโม่หนึ่งกะละมังนี่ใช้เวลากินกี่ชั่วโมงเนี่ย
ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ
ชั่วโมงกว่าๆแล้ว เนี่ยหนึ่งกะละมังเนี่ยนะ
เนี่ย
โอ้โหเมินขนาดเลยเหรอ
คือบัตตีเนี่ยบัตตี
อ๋อถ้าเต็มเนี่ยเนาะ
ตีเนี่ย
อันนี้มันกินไปหน่อยแล้วเนาะ
อืม
อ๋อถ้าควานเขาบอกว่าถ้าใส่หญ้าเข้าไปนะเต็มในกะละมังเนี่ยก็คือกินหญ้าช้างกิน1ชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่าๆนะครับผม ก็หมดนะครับแต่ถ้าไม่เต็มก็น่าจะอันนี้ไม่เต็มนะอันนี้ก็น่าจะหมดเร็วอยู่นะครับดูเขาจะชะเง้อหัวขึ้นสูงๆนะครับเพื่อให้ กินได้ง่ายนะครับหญ้าจะได้ไม่ตกนะครับนี่นะครับนี่ กินง่ายนะนี่ งาเขาใหญ่นะ ใหญ่มากนะครับดู โอ้โหนะครับดูคำหมื่นเรานะ อยู่เยอะนะ <laughs> นี่ งาไขว้เลยนะครับไขว้ ใหญ่มาก นี่
น่าจะถึงที่ปีได้ผมพูดนะก็ปีแบบที่ผมพูด
อ๋อ อายุยืนขนาดเลยเนาะบอโอ้ ดูดิครับ ฟันนะฮะ ดูขมับเขาลึกมากเลยนะทุกคน นี่ฮะก็สวยนะยังดูหล่ออยู่เลยนะครับผม นี่ช้างงายังไงก็ดูยังไงก็หล่อนะอายุเยอะก็ช่างนะครับผมความหล่อก็ยังหล่อนะครับเนื่องจากเขามี งานะครับด้านหน้านะครับ บ่งบอกถึงความสง่างามนะครับผม ทุกคนใครที่ชอบช้างงาก็น่าจะบอกว่าสวยนั่นแหละครับเนื่องจากเขามีงานะครับผม อย่างช้างพังก็สวยแบบหน้าเผือกอย่างนี้นะครับผมแต่ช้างพลายนี่ก็ ดูตรงที่มีงานี่แหละ นะครับสำหรับผมก็ประมาณเท่านี้นะผมดูยังไงก็ดูหล่อดูสวยดูเท่นะครับผม เนื่องจากเขามีงานะครับผมเป็น เครื่องบ่งบอกถึงความ สวยงามนะครับ ความน่าเกรงขามด้วยนะครับดูดิ อายุเยอะแล้วนะครับก็จะผิวหนังเขาจะดูบางเนาะ เนี่ยผิวหนังจะบางมากนะครับ คือจะเป็นโรคผิวหนังบ่อยเนาะ
แม่
เป็นแมลงกัดนิดหน่อยก็เป็นแผลเนาะ
มีที่แพ้กัน
เป็นแผลอยู่อ่ะ
นี่คือแพ้นี่
โอ้เนี่ยเป็นแผลอยู่นะครับผม เนื่องจากแมลงกัดอะไรก็จะเข้าง่ายนะแมลงกัดนิดหน่อยก็คือเจาะเข้าเลยหนังเขาจะบางมากนะครับผม นี่นะฮะหนังบางนะครับผมโรคผิวหนังก็จะเกิดขึ้นนะครับกับช้างที่สูงวัยนะครับผม ผิวหนังเขาอาจจะไม่ซ่อมแซมไม่ได้แล้วนะครับผมเนื่องจากอายุเยอะนะครับ เป็นแผลนี่ก็หายช้าเนาะ ช้างอายุเยอะนะครับเวลาเป็นแผลก็หายช้านะครับผม จะไม่เหมือนช้างหนุ่มช้างวัยรุ่นนะ เป็นแผลนี่ก็จะหายเร็วมากเลยนะครับผม แต่ช้างสูงวัยนี่ก็จะหายช้าหน่อยนะครับผม เนื่องจากผิวหนังก็ หมดสภาพนะครับ ซ่อมแซมช้าหน่อยนะครับดูการกินดิครับ ดูเขาถือดิครับ ดูเขาเคี้ยวดิครับ นี่ฟังเสียง โอ้กว่าจะเคี้ยวแต่ละมื้อเนี่ยเนาะ ใช้เวลานานมากนะครับนี่นะฮะ การดูแลช้างสูงวัยนี่ก็ต้องบอกว่าต้องใช้เวลานะครับ ต้องใจเย็นด้วยนะครับเพราะว่าช้างเขา อายุเยอะนะครับนี่ดูเขากินครับ โอ้โหนะครับผมนี่ พลายคำหมื่นของเรานะครับผมอายุเยอะมากนะครับ งาไขว้นะครับไขว้สวย <laughs> แล้วก็กิน หลับหูหลับตาเลยนะกิน มีเสียงด้วยนะครับดู <laughs> เสียงอันนี้ไม่ใช่เสียงฟันนะครับเป็นเสียงเหงือกเขาเนี่ย เหงือกเขาประคบหญ้านะครับผมนี่ ดูฮะ หลับตาเลยนะครับดู นี่ ก็ลืมตาอยู่นะลืมตาอยู่แต่เขาตาแบบ ลืมไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ คือเขามีความสุขในการกินนะ ช้างก็มีความสุขนะเวลาเขากินแล้วหลับตา นี่นะก็คำหมื่นนะครับผมวันนี้ก็มาดูคำหมื่นกินโอ้ยังไม่หมดเลยนะครับ นี่ยังไม่ใช่หญ้าเต็มกระมังนะ อันนี้แค่หญ้าครึ่งกระมังนะครับดูการกินดิ ก็งวงนี้พร้อมที่จะใส่เข้าปากอย่างเดียวแต่ ต้องเคี้ยวนี่แหละนะครับผมเคี้ยวนาน ดูดิ นานมาก โอ้โห คำหมื่นของเรานะดูไม่อยากจะคิดเลยพลายออสเราถ้าอายุเยอะขนาดนี้ทำไงครับดูดิครับ นี่ก็มีเศษตกบ้างแหละครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับดูเขากิน นี่ ก็ใส่อาหารเข้าไปเนาะมีอาหารมีเกลือนะครับ
อืมมีเกลือเสร็จนะ
ครับน้ำแล้วก็โคลนให้เข้ากันแล้วก็
วันละหกกะละมา
ให้ช้างกินเลย วันละ6กะละมังโอ้โหเนี่ยครับนี่วันละ6กะละมังนะ วันหนึ่งก็กินตั้ง6กะละมังโอ้โหไม่ใช่เยอะๆเนาะ6กะละมังนี่ถ้าเป็นหญ้าเป็นมัดนี่เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ10กว่ามัด
ที่ประมาณนี้สดเนาะ
อ๋อ1กะละมังนี่2มัดอ๋อ หนึ่งก็โอ้โหเยอะอยู่เนาะครับผมเยอะอยู่ นะผิวหนังสวยนะพายขมื่นของเรา นี่ ดูหลังเขาดิ นี่อ้วนนะฮะอ้วนนะ กลมมากดู ก็ยัง ไว้ลาอยู่ เราก็ไม่ควรใกล้เขาเท่าไหร่นะ เพราะเรานั่งพายออสมานะครับแล้วก็จะแสบกลิ่นกัน ถึงจะอายุเยอะนะครับแต่ ก็ยังมีลายอยู่บ้างนะถ้าไม่ใช่ควานก็ใกล้ไม่ได้เหมือนกันนะแต่นักท่องเที่ยวเขาใกล้ได้นะครับผมแต่ช้างขี่ช้างด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้โห ยังไม่หมดนะครับดู โอ้โหนี่จริงด้วยเนาะชั่วโมงเนาะ โอ้โหนะครับต้องบอกว่านานมากนะกว่าจะหมดนี่นะ นี่ คือถ้าใครจะมานั่งชมดูช้าง จิบกาแฟไปด้วยเนี่ยต้องดูช้างอายุเยอะเงี้ยนะครับมันฟินมากเลยนะ ดูแล้วเราลุ้นไปด้วยนะครับในการกินของเขานะครับผม ซึ่งเขากินแบบ ช้านะครับการกินเข้าปากและการเคี้ยวดูดิครับเคี้ยวนานมากนะ โอ้โหนะแต่งวงเขานี้พร้อมที่จะเข้าปากตลอดเลย แต่ตอนนี้เคี้ยวอยู่นะครับเข้าปากไม่ได้เต็มปากอยู่นะครับผม นี่ โอ้โหนี่นะคำหมื่นของเรานะครับ นี่ควานคู่ใจนะครับผม ดูแลกันอย่างดีเลยเนาะ <laughs> นี่ฮะดูแลอย่างดีเลยนะครับอายุเยอะก็รักเหมือนกันเนาะ รักเขานะครับก็เหมือนดูแลเหมือนลูกแล้วนะเดี๋ยวนี้ โอ้ต้องดูแลยิ่งกว่าลูกเลยนะครับ คือเขากินเยอะนะครับ นี่ ต้องโม่ต้องอาหารโอ้โหนะครับต้อง เป็นพิธีหน่อยนะครับช้างอายุเยอะนะต้อง ใช้เวลานะครับต้องอยู่กับเขา ตลอดนะครับผม ต้องดูด้วยเขากินยังไงนะครับต้องสังเกตอาการเขานะครับ และอย่างก็ผิวหนังนะเป็นโรคผิวหนังหน่อยนะครับผมแต่ตอนนี้หายแล้วเนาะผิวหนังหายแล้ว เมื่อก่อนนี่เป็นนะ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ โอเคนะครับนี่นะเราก็อาจจะดูจนจบไม่ได้นะเพราะว่าขมื่นเรากินนานมากดูนะครับ นี่ กินนานมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวดูอีกคำหนึ่งแล้วกันนะอีกคำหนึ่ง นะดูอีกคำหนึ่งนะดูว่า จะเคี้ยวนานเท่าไหร่ดู โอ้ก็หลายนาทีนะแต่ละคำเลยนะเนาะ <laughs> ก็นึกว่าควานพูดเล่นวัน1 ชั่วโมงผมก็ตกใจเลยโอ้น่าจะเป็นได้อยู่ดูดิ ชั่วโมงจริงด้วยนะแต่ละมื้อที่กินเนี่ยโอ้โหนะครับนานมากเคี้ยวนานนะครับไม่ใช่อะไร คือเขาใช้เหงือกนะในการขบเคี้ยวนะ ก็เหมือนคนไม่มีฟันนั่นแหละนะครับผม โอเคนะครับ ก็เนี่ยพลายคำมื่นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาชมช้างพลายที่อายุเยอะที่สุดที่ปางช้างของเรานะครับ ปางช้างแม่สานะครับ อันนี้จะเป็นช้างสูงวัยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ